เกิดขึ้นที่พัทยาชลบุรีหลังจากที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นคลิปที่ว่ามีนักท่องเที่ยวรายหนึ่งขับรถหรูเปิดประทุน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนฮือฮากันก็คือมีสิงโตอยู่บนรถด้วยเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คือภาพ
โอ้โฮ นั่งเท่เชียว
โอ้นั่งเท่คือถามว่า
<chuckles> แต่คนที่เขากลัวเขาก็กลัว
คือถามว่าเท่ไหมก็เท่แต่คนที่อยู่ข้างๆเองก็กลัวเพราะว่าสิงโตรู้กันอยู่แล้วเป็นสัตว์ที่ดุร้าย
เออ ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทำอย่างงี้เลย <chuckles> ทั้งงง <chuckles>
ก็แบบก็ต้องหลบๆเหมือนกันเนี่ยเนี่ยหลายๆคนก็ต้องเหลมอง
หมาพันธุ์ไหนวะ ทำไมมันเหมือนสิงโตจัง
เออ คือตอนแรกหลายคนบอกว่าไม่คิดว่าเป็นสิงโตนึกว่าเป็นแบบเป็นหมาหรือเปล่าหรือเป็นเป็นแมวยักษ์อะไรแบบนี้สุดท้ายกลายเป็นสิงโตนะคุณผู้ชมฮะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับแล้วก็มีการแชร์ในโลกออนไลน์กับคนขับรถที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มีลูกสิงโตสวมปลอกคอเหมือนสุนัขแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะทีนี้เองเนี่ยคือบางคนบอกว่าลูกสิงโตก็น่ารักดีนะแต่หลายคนก็ไม่เห็นแบบนั้นครับกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสิงโตเพราะว่าแน่นอนมันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายอาจจะสร้างความอันตรายให้กับผู้อื่นได้ครับ
ค่ะ อื ม ๆ ๆ <chuckles> ค่ะ
เจ๊เพิ่งเห็นครั้งแรกตัวเนี่ย
อ๋อเขาเขาขับรถมาเปิดประทุนมาก็มีลูกลูก่สิงโตมาอย่างนี้
ใช ใช่คือวันนั้นนะคือเห็นวันหนึ่ง
อืมแล้วนี่ล่าสุดเขามามาวันไหนไม่รู้
ประมาณสองวัน
สองวันที่แล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมในช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เลยมีการนำกำลังเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวตม.ตำรวจป่าไม้เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งครับที่ซอยเขาพระตำหนักห้านะครับซึ่งเป็นบ้านที่มีการเลี้ยงสิงโตเอาไว้ก็เป็นแบบบ้านเดี่ยวสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีทีเนี้ยคือกดกิ่งกี่รอบก็ไม่มีใครออกมาเปิดสักทีแต่พอมอง
อืม
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยเห็นกรงแบบนี้
อา
เป็นกรงเสือไอ้กรงสิงโตหนึ่งกรงแล้วก็กรงสุนัขอีกสามตัวอีกหนึ่งกรงด้วยคุณผู้ชม
ตายเสียว
เออน่ากลัวมากเนี่ยแล้วคือสิงโตก็ดูเหมือนแบบว่าขยับตัวไปมาแบบนี้หลายคนก็กลัวเรื่องของความปลอดภัย
เออ
ทีนี้ไปถามผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขาอยู่คอนโดที่ติดกับบ้านหลังดังกล่าวเขาบอกว่าเห็นชายต่างชาติผิวสีเนี่ยเลี้ยงสิงโตตัวนี้มาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วฮะและช่วงเย็นของทุกวันชาวต่างชาติรายนี้นะจะพาสิงโตพร้อมกับสุนัขเนี่ยขึ้นรถเปิดประทุนของเขาขับตะเวนกินลมชมวิวตามชายหาดพัทยาเนี่ยคุณผู้ชมช่วงแรกเธอไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรแต่หลังจากที่ได้ยินเสียงมันคำรามออกมาแบบนี้เนี่ยชัดเลยนะว่าเป็นสิงโตเขาก็เลยเอามือถือเนี่ยซูมเข้าไปดูก็เลยรู้ว่าอ้าวตัวนี้คือสิงโตนั่นเองนะฮะ
อืม
เราก็นึกว่าเป็นแมวหรือเป็นอะไรก็ถ่ายก็เห็นสิงโต
อ๋อ อ๋อ
ขับรถสวยไปด้วย
โอ้
รถปลุกเปิดประทุนใช่ไหมที่ลง TikTok แต่
อ่าใช่ กลัวไหม
ก็หนูก็ว่าถ้ามันหิวมามันก็คงจะกินคนอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าเห็นผู้หญิงเขาซื้อไก่ให้ทุกวัน
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อกินเหม็นไหม
โอ้ยเหม็น
อ๋อ
เวลาปิดประตูก็ร้องกว้ากว้า
เออ
คุณก็รู้นี่เวลามันโมโหมันคืออะไร
ฮะ เออ
เออเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงคำรามแบบว้าว้าว้าอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มกลัวแล้วแล้วเขาก็เห็นอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้
อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่มีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมครับบอกว่าสิงโตตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีการลงทะเบียนไว้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะอยู่ที่ราชบุรี ซึ่งมีหญิงคนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเตรียมประสานนะครับเพื่อมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสิงโตตัวนี้ ส่วนชาวต่างชาติที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นคนศรีลังกานะคุณผู้ชมครับขณะที่รถจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นรถเช่าจากพื้นที่ภูเก็ตด้วย
อืม
ทีนี้ช่วงค่ำทนายความของเจ้าของสิงโตเนี่ยก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ครับพร้อมกับมีการชี้แจงนะบอกว่าเจ้าของสิงโตเนี่ยก็มีการมอบหมายให้ตนเองเนี่ยเข้ามาพบกับพนักงาน ก่อนจะมีการเปิดประตูบ้านให้เข้าไปตรวจสอบนะครับสิงโตตัวดังกล่าว เบื้องต้นพบว่าเป็นลูกสิงโตเพศเมียอายุประมาณ สี่ เดือนด้วยกันนะฮะซึ่งเจ้าของก็เดี๋ยวมีการนัดหมายเจ้าหน้าที่ครับที่จะแสดงเอกสารการครอบครองในวันนี้ด้วยนะฮะ
หลายคนตั้งคำถามค่ะ แล้วก็เอาความรู้มาฝากกันเช้านี้ว่าเราสามารถเลี้ยงสิงโตในประเทศไทยทำได้จริงเหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิงโตเนี่ยโดนระบุเป็นสัตว์ป่าควบคุมนะคะ
ครับ
ไม่ใช่คุ้มครองนะ แยกให้ออกนะ
ใช่
ควบคุมนะ ซากสัตว์ป่าควบคุม แล้วก็สัตว์ป่าควบคุม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแจ้งการครอบครองต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ถ้าคุณแจ้งแล้วถือว่าไม่มีความผิด แจ้งแล้วไม่มีความผิด แต่ผู้เลี้ยงต้องปฏิบัติตามคำที่คุณขอไว้ทุกอย่าง
อืม
อย่างเช่นการระบุสถานที่
ใช่
คุณขอในพื้นที่ไหน คุณต้องเลี้ยงพื้นที่นั้น ที่สำคัญต้องจำกัดขอบเขตเขา
ถูกต้องฮะ
การที่จะพาเขามานั่งรถแบบนี้ทำไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ใช่สุนัขนะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือเห็นว่าขอในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ทำไม่ได้ ครับ
แต่เอามาตระเวนขับรถในพื้นที่พัทยา
อืม
อันนี้ไม่รู้จะมีความผิดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ใช่นะครับ